เอาละครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราก็มาต่อกับ The Bridge Curse สอง อี พี สอง นะครับ ไปพร้อมแล้วเล่นต่อกันเลยครับ เฮ้ย โอเค นะฮะ เราต้องไปตรวจดูตะเกียงน้ำมันนะครับ โอเค ตะเกียงน้ำมันเหรอ เอ่อ มืดจาง มันดูมืดกว่า อ๋อ เขาปิดไฟแล้วครับ เที่ยงคืนแล้วปะเนี่ย ปิดไฟยังอ่ะ มันไม่ใช่ปิดไฟยังอ่ะ ปิดไฟแล้ว แต่ว่าเที่ยงคืนหรือยังครับ ตะเกียงน้ำมันไปหาที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ ต้องไปหาที่ไหนครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ E อ๋อ อืม เปลี่ยนชั้นอาคารสิ พื้นที่พักผ่อน อันนี้ลานจอดรถ เรา เราต้องไปดูที่ไหนครับ ตะเกียงน้ำมันเนี่ย อุ๊ย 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 รอยเลือด โอ้ my god ลุง ลุงยังอยู่ดีใช่ไหม อุ๊ย โอ้ my god คือ อุ๊ยแบบติดต่อกันเลยนะฮะ no ฮึบแป๊บนึงครับทุกคน ผมขอฮึบ หนึ่ง สอง สาม ฮึบไป อืออ้าว คืออะไร อ้าว ทำอะไรไม่ได้ อืม อันนี้ก็ไม่น่าจะเปิดได้ ประตูนี้เหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ก็ไม่มีอะไรให้ทำนี่ครับ มันก็ต้องเป็นอันเนี้ย คืออะไรอ่ะ อยู่ตรงนี้มีอะไรให้กดไหม เออไม่มีครับ ไม่มี เดี๋ยวนะ ดูแมปอีกทีดิ ลิฟต์อยู่ตรงนี้ อ๋อ ฝั่งซ้ายปิด ไปยังไงล่ะครับทีนี้ ห้องฉายภาพยนตร์ ด้านขวา เอ้ย แต่มันมี ไอโอเค เดี๋ยวนะ เราไปดูตรงเฟืองตรงนั้นครับ ฮึบ โอเค อย่างมืดเลยทุกคน เอ่อ นี่ครับ มีไฟสว่างสว่างอยู่ดวงเดียวฮะ อ๋อ นี่ไงตะเกียง ก็เดินไปสักไกลเลย อืม puzzle อีกแล้วครับ ทำไงฮะ อ่ะ อันนี้ตรงกลาง มีรูปให้ดูไหม นี้ อันนี้ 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 โอเค นี่ครับ อันนี้เลื่อนขวา แล้วก็ นี่ อันนี้น่าจะอยู่ตรง ตรงกลางครับ นี่อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ โอเค easy ครับ ไม่ยาก ไม่ยาก ได้ตะเกียงมาแล้ว ไหนมาเช็คซิ
Huh?
นี่มันตะเกียงที่ถิงถิงใช้นี่นา อุ๊ย Amazing ตะเกียงครับ ตะเกียงวิเศษ
There's nowhere to turn it on.
ไม่มีปุ่มกดด้วย เออ เอาเคาะเคาะ เคาะสักหน่อย หลิน ทำไมหลินเช็คมันอย่างนั้นน่ะ ทำไมไม่ถือตรงๆครับ ถือไปไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ไม่ โอ้โห เปิดปิดเอง ขยับด้วย อุ้ยอุ้ย ตัวอะไรจะโผล่มาปะเนี่ย
Help me.
ช่วยฉันด้วย โอโน อะไรวะน่ะ
What the fuck?
เออ what the เอ้ย อุ้ย รูป โดนกรีดครับ
Nothing.
อืม ไม่มีอะไร จริงหรือเปล่า ไม่มีอะไรจริงเปล่า เฮ้ย จะโชว์หน้าเหรอ อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้เสียงสั่นเลยครับ
A lantern.
ตะเกียงน้ำมัน ทำไมหน้าเขาบิดเบี้ยวอย่างนั้นครับ
I wonder
เป็นไปไม่ได้
find anything else.
มันต้องมีอย่างอื่นสิ ฮะ หูหยวนตึง สังเกตการปรากฏตัวครับ กดค้างสเปซเพื่อเปิดโคมไฟตรวจสอบ ติดตามเบาะแสเพื่อค้นหาไอเทมที่ซ่อนอยู่ จัดตำแหน่งให้สอดคล้องเพื่อให้ปรากฏอีกครั้ง อ่า กดสเปซ โอ้ ว้าวว้าวว้าวทำไมเด้งแบบนั้น ตรวจสอบภายในลิฟต์ ทำไมตะเกียงเป็นอย่างนี้ครับ คือผมต้องถือแบบเด้ง อุ๊ยอุ๊ย มันสั่น แสดงว่า อุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ ดูสิ วิ มันสั่นครับ โอเค เดี๋ยวนะ มันมีเสียงคนแบบ ร้อง มันโหยหวนนะทุกคน โอ้โห ใช่เลยตรงนี้แหละ ผม ไม่กล้า เสียงอยู่ตรงไหนเนี่ย ในลิฟต์เหรอ โอ้ย ขอถอยห่างนะครับ อืม ใช่เลย อ๋อ โอเคครับ อือหือ ไป หนึ่ง สอง สาม ฮึบ ไป โอ้ สเปซครับ อ้าว เพื่อใช้โคมไฟขับไล่ โอเค ขับไล่ครับ ขับไล่ อืม จะโบบะบอ อ๋อ เราแค่ เอ๊ะ ทำไมสั่นนะครับ แล้วไงต่อฮะ ขับไล่เสร็จแล้วครับ ผมต้องไปไหนไหม ไม่นะ อ๋อ ดูแมปสิ อืม ก็ขับ ขับไล่แล้วครับ แต่ว่าลิฟต์ ลิฟต์เสียเนาะ ใช้ไม่ได้ โอเค มีอะไรให้ขับไล่อีกไหมครับ ไม่ ไม่ ห้องนี้ไม่น่ามีแล้วนะฮะ อุ๊ย ตรงนี้คืออะไร อุ้ย ว้าว
The hell happened here?
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หา ช่วยด้วย เอ่อ ต้องช่วยยังไงล่ะครับ เดี๋ยวนะ ห้องนี้ โอเค น่าจะ น่าจะไม่มีอะไรครับ แต่เรา เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอเค ไม่ใช่ครับ เอ้ย อยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ นี่ครับ
He's a liar.
เขาโกหก
He? Who's that referring to?
เขาคือใครกัน เขาพูดโกหกเหรอครับ อุ๊ย ตรงนู้นมีฮะ โกหกอะไร ที่พื้นครับ อู้ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
It goes all the way to the elevator.
โอ้ รอยเลือดใคร โอเคครับ ตรงนี้ฮะ ต่อครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเดินไปเรื่อยๆ คือเราจะเจอหรือเปล่า เออ อ้าวขนขนลุกขนชันครับทุกคน คือไอตะเกียงนี่ก็เด้งเหลือเกิน มีตรงไหนอีกไหมครับ นะลองสำรวจรอบๆ เขาที่ว่าคือใครอะ ลุงเหรอ ไอ้ลุงมันโกหกเหรอ ในนี้ ใน ในนี้ โอ้ย ตกใจ อืม ในนี้ดูไม่มีนะครับ เออ โอเค ไม่มีครับ เดี๋ยวนะ ขอดูแมป สักครู่ โอ้ เดี๋ยว Space Bar มีไหมตรงนี้ ไม่มีนะ เราต้องไปตรงไหนครับ ต้องไปตรงไหนต่อ หรือว่า เออมันมีรอยเท้าไปตรงนั้นใช่ไหม เราอาจจะต้องกลับไปตรงลิฟต์นะครับ หรือเปล่า แต่เราก็มาแล้วนี่หว่า โอ้ เดี๋ยวนะครับ ไม่มีแล้วนะ อุ้ยนี่ไง อ้าว นี่ครับ ปึ๊บ หยินหยาง
The trigrams again.
แผนผังแปดทิศอีกแล้ว
They were on top of the display case, too.
แสงไฟตะเกียงที่ส่องทั่วบริเวณทำให้เห็นว่าบน อ้าว
Uh,
อ่านไม่ทันครับ อุ๊ย
nothing.
เออ ไม่มีอะไรจริงเหรอ อุ๊ย เอ้า ลิฟต์ปิด เอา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 อุ้ย โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย
It's midnight.
เที่ยงคืนซะละ รีบออกไปได้ยัง รีบออกเถอะครับ ท่าไม่ดีเลย อืม อันนี้ เอ่อ F ครับ
Hello?
ฮัลโหลจ้า
The elevator!
อุ๊ย
It's midnight. What in heaven's name are you still doing here?
เที่ยงคืน แล้วทำไมมาเพ่นพ่านในโรงเรียน
What's your name?
ฉันคือ อ้าว มันมีผี ด้านนอกมีผี มันจะกินฉัน เลือด เลือดเต็มไปหมด ตาย ฉันจะตาย เออ มันจะฆ่าฉัน คอขาด เอ้า ถิงถิงกรีดครับ หรือว่า เอาละ มาโผล่ มาโผล่ไหนครับ มาโผล่ไหนครับเนี่ย อู้รอยเลือด โอ้ my god ถ้าไม่ดีเอาซะเลย อืมทำไมทำงั้นล่ะ อ๋อ สอดส่องแล้ว อุ๊ย ทุกคนคือเลือดกระ กระจายเต็มพื้นเลยอะ อุ๊ย โอ้ no
Are,
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
are you okay?
ไม่โอเคสุดๆ ไม่โอเคแน่นอน สภาพไม่โอเค อะไรอะ ไปไม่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 ต้องมาจับ โอ้ no เออ โอ้ย อุ้ยคอขาดครับ อุ้ยคอขาด ไม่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 อืออือเอาไล่ผี เอาตะเกียงไล่ผี ไปไปไปหนีหนี เออ เออลิฟต์ไม่มีลิฟต์หายครับ ลิฟต์หาย โอ้โห อืม เมื่อคำว่าฮู้หยวนบนโคมไฟสว่างเต็มที่ มันจะสามารถปกป้องผู้ถือจากการโจมตีจากผีครั้งเดียวด้วยนะฮะ หลังจากนั้นคุณต้องรอให้พลังงานฟื้นตัว ถึงจะใช้งานได้อีกครั้ง ฮู้หยวนคือคืออะไรอะ ฮึบ นี่ อุ้ย โอ้ shit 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 โอ้ no ไม่ดีเอาซะเลยนะครับ ไปไหนอ่ะ โอ้ย ไม่เอา เดี๋ยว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  เฮ้ย เราหลบหลบได้ปะหลบได้ปะ นี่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 เราใช้นี้ครับ เอาใช้ไม่ได้ เฮ้ย มันไม่เห็นเรา เอา เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไงอะ อุ้ย โอเค อุ้ย ชิบหาย ไอ้เหี้ยมันมา โอ้ no เออ เออ โขกแม่ง โอเค โอเค ไปเร็ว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 มันมาแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย อือหือ ทำไมตามมาไวจังอะครับ โอ้ my god ป้องกันฮะ ป้องกันตัว ป้องกันถอย ไม่กลัวหรอกครับ คิดว่าผมจะกลัวเหรอ ครั้งเดียวก็เกินพอ ไปแล้ว ไปฮะ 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 มัน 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 ฮึบ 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 เห็นเราไหม ไม่รู้ผมจะไม่มองหันกลับไปนะครับ เราจะไปข้างหน้าอย่างเดียว อ้าว เออ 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 ไปครับ ต่อ ต่อ เร็วๆ ได้ไหม ได้ไหม ไม่รู้ ไป ไปเร็ว เร็ว เดี๋ยวมันตามมา โอเคครับ อุ้ย มันมองให้ มัน มันไม่เห็นเราครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ เรารอ เราเรารอชาร์จอันนี้ครับ ให้เต็ม แล้วเราไป เต็มยัง อยู่ไหนวะ วิ หายไปแล้ว หายไปแล้ว โอ้ อุ้ย โอ้ my god มันต้องมาครับ แล้วผมต้องไปไหนดีอะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 หลบได้บอหลบได้บอหลบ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  ยังไม่ไม่เห็นหรอก เห็นได้ไงล่ะ อยู่ไหนวะ โอ้ อยู่ตรงนี้เลย ไม่รู้ไม่มอง ไม่มองอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มองไม่เห็น โอ้โห โอเค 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 เอิมเออโอ้โอ้โอ้ มันติด มันไปไม่ได้ครับ อย่าบอกนะ เริ่มใหม่ โอเค อย่างน้อยก็จุดนี้นะครับ หรือว่า โอเค เราต้องใจเย็นๆ ค่อยๆไปไม่ให้มันเห็นเรา อย่างนี้ใช่ไหม อ่า เอ่อ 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 เขาจะไปไงครับ ไปยัง สามารถใช้ได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยไหมอะตะเกียงอะ อุ๊ย เดินออยะโย โย อ๋อ เดินกลับหลังนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ ตรงนั้นไปไม่ได้ ไอ้ควันนั้นมันอยู่ตรงไหนวะ พูด พูดอะโอ๊ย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  เออเดี๋ยวนะครับ ไปเร็วๆ เดินกลับไป ไปฮะ ไปอีกครับ ไปไกลๆครับ ไม่ต้องมาใกล้ครับ อือ อือ โย โย ไปได้ยัง คือหัวไปทางนู้นนะคงไม่เห็นเราหรอกเนาะ ไม่เห็นหรอกเนาะ โอเค โอเคครับ มีตรงไหนให้หลบอีกไหม อุ๊ย ชิบหายแล้ว เห็นได้ไงล่ะ เห็นได้ไง ไม่รู้ เห็นได้ไงเรา เร็ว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 วิมันมาแล้วนะ ไม่เป็นไรตะเกียงเรา เอาดีๆ เอาดีๆ เร็ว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  โอเค โอเค ไปดิ ไปดิ โอเค โอ้มาตามมาครับ เอาเอาเอาปิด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 ดิ โอ้โห อืม อึ๊บ โอเคครับ อืม
Isn't this gonna be too?
เอา ไปไหนเนี่ย เอาละครับ ลิฟต์มีปัญหาครับ อือหือ ทุกคนแต่ไอผีเมื่อกี้แม่งน่ากลัว น่ากลัวจริงครับ ทำเกมได้ ดีนะฮะ ผีน่ากลัวมาก ตบมือครับ โอ้ยโอ้ย หลิน ไหวไหมฮะ ยังไหวอยู่นะครับ ถ้าไหวก็ไปต่อ อุ๊ย บัตรใคร ถิงถิง อุ๊ย บัตร บัตรนักศึกษาของถิงถิงครับ อุ๊ย ทำไมสภาพนั้นน่ะ อุ๊ย เสียง อุ๊ย ไอ้ลุงรปภครับ เอา อ่า โอเคครับทุกคน เดโมนะฮะ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกครับ แล้วก็น่ากลัวจริงๆ แล้วผมยิ่งเป็นคนกลัวผี พอมาเล่นก็ อืม ลุ้นระทึกเลยครับ เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ผีกลับหัว โอเคครับ ก็ จบไปแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้น่าจะสั้น พอควรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ ถ้าทุกคน อชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เจอกัน เกมหน้าครับ หรือไม่แน่ผมอาจจะมาเล่น ตัว เกมตัวเต็มนะครับ ขอดูก่อน เพราะว่าแค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้วนะครับ โอเคก็ บ๊ายบายครับทุกคนวันนี้